นี่เห็นไหม ทุกคนมันดึงๆอย่างนี้เลย โอ้ยสวยมาก ต้องอร่อยแน่ๆเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำไข่เจียวแบบฟูๆกินกันนะคะ เดี๋ยวมาทำกันเลย เริ่มจากตอกไข่ก่อน ไข่แดงๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เอาไข่แดงออกก่อนค่ะ แยกไข่แดงออก ไข่เขาสดจริงๆนะคะ ใช้3ใบ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวจะตีไข่แดงก่อนนะคะ อันนี้ไว้ก่อน ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงค่ะ ก็ตี เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาตีในส่วนของไข่ขาว ขอเปลี่ยนเป็นกระมังเลย แล้วก็ไข่ขาวของเราเทลงไป ก่อนจะใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ แบบนี้ค่ะ ตี ลืมใส่มะนาว นี่ค่ะ มะนาวนิดนึง บีบลงไป เสียงดังหน่อยนะคะ โอเค ได้แบบนี้เลยนะคะ อุ๊ยนะ แล้วเราก็จะเอาไข่แดงที่เราเตรียมไว้ตีอีกนิดนึง ได้ละ ก็เทลงไปเลย แบบนี้ แล้วก็คนๆ คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นที่ปาด นิดนึง เพื่อให้มันเหมือนโดนนี่เห็นไหมมันนอนก้นอยู่นะคะ แล้วก็จะคนๆ คนเข้าไปนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะกัน เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อนนะ ตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ กระทะออกจะแบบผ่านศึกมาเยอะหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป ใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ เดี๋ยวกวางขอใช้ตัวช่วย ชึบ ให้มันแบบโดนข้างๆด้วยนะคะ อันนี้เปิดไฟเบาสุดเลยค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เกลี่ยตกแต่งนิดหน่อย โอเค ใจเย็นๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ย ขออนุญาตปิดฝาสักเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเปิดดูก่อน ว้าว หอมแล้วนะคะ ไหนขอแอบดูหน่อยสิ นะคะ เขาเริ่มแบบว่าขยับได้ นี่แบบเนี้ย ได้แล้ว หอมมากเลย อ๋อ ฟูๆเลยนะคะ แบบนี้เลย อือหือ ทุกคน เดี๋ยวก่อน หลุดจอ หลุดจอ ทุกคนคือมันแบบ ดึงมากเลยอะ ดึงๆเลย มันหอมมากเลย ว้าว ดูดี มันเด้งอ่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู แป๊บนึงนะ นี่เห็นไหม ทุกคนมันดึงๆอย่างนี้เลย โอ้ยสวยมาก ต้องอร่อยแน่ๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาจัดใส่จานเลย มาแล้วค่ะ โอ้โห ยังไงล่ะ นี่ โอ้โห คือดี คือน่ากิน ขออนุญาตใช้มือ อือหือ ทุกคน คือแบบ โอ้โห เด้งมาก ดูเด้งมาก ดูความเด้ง โอ้โห ต้องอร่อยมากแน่ๆเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวกวางขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ดึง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 เลย โอ้ย โอ้โห นุ่ม อือหือ ดูนี่ ดูนี่ ดูดูดู โอ้โห